สวัสดีครับ สัญญาณภาพเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอเช็คสัญญาณภาพหน่อยครับ ก็อยู่ที่หัวหินนะครับ บรรยากาศฟ้าใกล้ค่ำริมทะเล ไม่รู้สัญญาณเป็นไงบ้างนะฮะ สัญญาณภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างครับผม อยู่ที่หัวหินนะครับ ก็บรรยากาศริมทะเล ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะถ่ายทอดนะครับ แต่ว่าดูๆไปก็สวยดี ตรงนี้ตรงท่าเทียบเรือครับ สะพานปลาแต่เหมือนเรือใหญ่เนี่ยมาวิ่งละ นู่นก็เป็นฝั่งทางโรงแรม น่าจะเป็นเซ็นทาราครับ ที่เมื่อก่อนเป็นโซฟิเทล แล้วก็เห็นไฟสว่างๆตรงนี้เป็นร้านอาหารซีฟู้ดครับ เดี๋ยวนี้คนเงียบเหงาครับ นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วครับ คือพระอาทิตย์ตกไปละ เหลือแต่แสงสะท้อนฟ้ามาหน่อยนึงในเรือในทะเลนี่ครับมองออกไปจะเห็นเป็นแสงเรือเขียวๆนะฮะ นั้นเขาดักปลาหมึกกันนะ ตรงนี้ทางทิศเนี้ยลงไปทางทิศใต้นะ หัวหินเนี่ยไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะ พระอาทิตย์ตกดินจะไปตกอยู่ในฝั่ง ในฝั่งที่เห็นเป็นฟ้าสว่างด้านนู้น ส่วนที่เป็นฟ้ามืดเนี่ยคือด้านตะวันออก พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยจะขึ้นในทะเลครับ มันจะไม่เหมือนกัน ก็มาหัวหินก็อยู่ในตามไล่เช็คครับว่าเมืองท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างก็ไม่ค่อยดีครับ สถานการณ์ก็จัดว่าเงียบเหงาเลย ก็มีเหลือนักท่องเที่ยวฝรั่งอยู่ไม่กี่คน คนที่เขาอยู่ที่นี่แล้วนะฮะ แล้วก็ร้านอาหารร้านอะไรก็ปิดไปเยอะนะฮะ ขึ้นป้ายให้เช่า ขึ้นป้ายปิดกิจการนะฮะ จริงๆก่อนโควิดเนี่ยก็แย่อยู่แล้วนะครับ มาตอนนี้ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ อืม พระอาทิตย์ตกดินด้านนู้นนะครับ พอไม่มีต่างชาติเข้ามา ก็กระทบหนักเลยครับ หลายที่ก็ปิดกิจการไปเลย ตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือ แล้วก็มีเรือประมงพื้นบ้านอยู่หน่อยนึง เมื่อก่อนก็เทียบเรือใหญ่นะ ก็มาแสงสุดท้ายตรงนี้มีคนมาตกปลากันเยอะเหมือนกันนะ นั่งตกปลาแล้วก็นั่งกินอะไรกันนะครับ ภาพยังพอดูอยู่ได้ไหม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาครับ ทางเข้านี่จะมืดๆหน่อย เมื่อก่อนคงคึกคักกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้ก็มีร้านหลายร้านก็ปิดไป ก็จะไม่คึกคักเหมือนเท่าเก่า มีนักท่องเที่ยวไทยอยู่ประปรายครับ แต่น้อยครับ น้อย ตรงนี้เป็นหาดทรายอยู่หย่อมนึงฮะ <coughs> นี่ยังเป็นหาดแบบสมัยก่อนอยู่นะ มีแบบแนวไอ้เขาเรียกอะไรต้นผักบุ้งทะเลเลื้อยเข้ามานะฮะ เราดูมองไปในทะเล มีนักท่องเที่ยวยืนถ่ายรูปอยู่ ยิ่ง ยิ่งไม่มีนักท่องเที่ยวจีนนี่จะยิ่งเงียบเหงานะ เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนเขาจะชอบเดินออกมาซื้อของ <coughs> เมื่อกี้กินทอดมันไปไอ อันนี้เรือพื้นบ้านจอดอยู่ วิวตรงนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ สวยขึ้นกล้องนะ ทางนู้นก็มีร้านอาหารอยู่ที่สว่างสว่างไงจะเป็นร้านอาหารครับ นี่ที่เดินเข้ามา นู้นมีร้านลูกชิ้นทอดขายอยู่ เดี๋ยวคราวนี้จะไม่ถ่ายทอดยาวนะ ให้พอเห็นบรรยากาศครับ ตรงนี้เขาก็กำลังปรับปรุงใหม่อะไรสักอย่าง ขายร้านขายลูกชิ้นทอด ตอนนี้ที่มา อยู่ตรงตรงนี้ เป็น คนมาตกปลาซะเยอะแล้ว เมื่อก่อนนะจะเยอะกว่านี้ ตัวนี้เป็นด้านในของหัวหินนะหลายคนจะไม่เคยมา บางคนมาหัวหินก็ไปพักรีสอร์ทแล้วก็ มาเที่ยวตลาดโต้รุ่งเที่ยวตลาดฉัตรไชย นะครับ แต่จะไม่ค่อยได้มาแถวนี้ เมื่อกี้เดินออกไปให้ดูชายทะเลถ้าดูแผนที่ Google ก็จะเป็น เห็นเป็นในแท่งยาวๆยื่นออกไปในทะเลนะ นี่ก็มีป้ายปิดกิจการเนี่ย ให้เช่านะ ช่วงนี้ก็จะไล่ตระเวนดูตามเมืองท่องเที่ยว ดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ตรงถนนนเรศดำริ ร้านนี้ก็ปิดไปครับ จริงก็ดูทำเลดีเหมือนกัน ภาพยังโอเคอยู่ไหมครับสัญญาณภาพ สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามาโอ้มีมาจากกรีกด้วยเหรอครับขอบคุณมากครับ หลายกิจการก็ปิดไป นี้ร้านซีฟู้ดครับ แต่ถ้าดูก็จะเห็นว่า โล่งๆนะครับไม่ค่อยมีคน นี่ปิดครับ ขึ้นป้ายว่าให้เช่า โรตี
ใช่ดิตลอดเลยโต๊ะโย่ดิโต๊ะดิติดเอดิ
นี่ร้านอาหารอิตาเลียนนะ กูชิน่าอิตาเลียนา ว่างครับมีอยู่โต๊ะสองโต๊ะ ร้านนี้ก็ว่างครับเปิดนะแต่ว่าว่าง อันนี้เป็นแบบซอกซอยริมหาดนะ หลายคนอาจจะไม่ค่อยมา ร้านนี้ขึ้นป้ายว่าร้านมีกรุณา ร้านมีกรุณาปิดกิจการนะครับจะย้ายไปอยู่ตึกตรงข้าม ก็คงจะไม่ต้องเช่าที่ชายทะเล มองเห็นหรือเปล่า นี่ครับ ร้านมีกรุณาปิดกิจการ จะย้ายไปอยู่ตึกตรงข้าม บ้านนี้ก็ขึ้นป้ายว่าให้เช่า เมื่อก่อนอาจจะเป็นพวกร้านอะไรสักอย่าง โอ้เมื่อกี้มีคุณ อะไรที่ทักเข้ามาเขาบอกอยู่กรีกนี่ ร้านอาหารกรีกทาวเวอร์นา กรีกทาวเวอร์นา อ๋อมีร้านอาหารกรีกด้วยครับ แต่มีคนนั่งอยู่โต๊ะเดียวครับ ผมกำลังจะเดินไป อ่ามีร้านข้าวต้มร้านหนึ่งชื่อร้านเจ๊แมว ก็มี user ท่านหนึ่งแนะนำมาครับ นี่ร้าน ไม่มีคนเลยครับ ก็เป็นบรรยากาศเงียบเหงาของเมืองท่องเที่ยว ที่เจอสถานการณ์หลังโควิด ป้ายขายเช่าครับ เดี๋ยวปิดเสียงนิดนึง มันมีเพลงลิขสิทธิ์ ตรงนี้ร้านชาวเลครับ ก็ร้านดังเหมือนกัน อยู่ตรงหัวมุมเลย ตรงนี้ก็เป็นสามแยกใหญ่ครับ มีร้านชาวเล อันนี้ถนนเดชานุชิตนะ นี่ขึ้นป้าย ให้เช่าครับ บางที่ก็ถือโอกาสปรับปรุงร้านเลย ปกตินักท่องเที่ยวจะเดินกันเต็มนะฮะ มีร้านหนึ่งชื่อร้านข้าวต้มเจ๊แมวนะ เดี๋ยวผมก็จะมาทานร้านนี้แล้วก็ รีวิวฝากกันนะฮะ เป็นร้านที่คนในพื้นที่ทาน คือไปไหนบางทีเบื่อ เบื่อจุดเช็คอินละ อันนี้ก็มีนะ อาคารให้เช่า กิจการปิดไปละ น่าจะเป็นร้านนวด เนี่ยเดินตรงไปหน่อยจะเป็นร้านเจ๊แมว ที่บอกไว้ ก็หัวหินครับ ออกไปก็มีร้าน ปิดกิจการมีอะไรหลายอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายทอดสดแค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไป ถ่ายเป็นแบบเป็นคลิปเต็มๆในร้านนะ มีคนเล่นกับแมว เมียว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  เมียว เมียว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  เมียว โอ้ได้กลิ่นหอมเลยอ่ะ อืม
ไข่ไก่สุกไปใช่ไหมหมายถึงว่าเป็นเป็นฟองไปเลยใช่ไหม ไข่อะมันจะเป็นฟองไปเลยใช่ไหม
ไข่เจียว อ่าเป็นฟอง
ก็ทำมาสามฟองเลยอะ
ข้าวข้าวแห้งทะเลนี่เท่าไหร่ครับ
ลวกมาแล้ว
เอาข้าวแห้งทะเลครับทานนี่ ก็ทานอาหารครับ อืม เอาเมนูให้ดูก่อน ข้าวต้มปลาเจ๊แมวเปิดมานานกว่าสามสิบปีครับ ข้าวต้มหมู ยำปลา ต้มยำหัวปลาอ่านี่ต้มยำหัวปลาก็มีนะต้มยำหมึก อืม ไข่เจียวก็มีอ๋อมีหน้าหอมไข่เจียวนี่เอง ไข่เจียวปูร้อยหนึ่งอืม ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยว ผมจะ รีวิวเป็นคลิปความละเอียดสูงมา ฝากกันนะครับ เมื่อกี้ก็สั่งข้าวแห้งไป ในนี้เขาไม่มีเมนูว่าข้าวแห้งนะ มีแต่ข้าวต้ม เอาไข่เจียวปูด้วยหนึ่ง เดี๋ยวเอาเอาไข่เจียวปูด้วยครับ ก็ใครสนใจนะก็ มาได้เดี๋ยวผม จะ ถ่ายมาอีกทีครับ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะเดี๋ยวผมทำคลิป ร้านนี้มาอีกทีครับผม